จากโจทย์นะครับเขากำหนดให้นะครับ a บวก b เท่ากับ 7 และ 2a บวก 4b เท่ากับ 22 และเขาถามหาค่า 4ab นะครับ ข้อนี้เราสามารถทำได้อยู่หลายวิธีนะครับ อยู่ที่ว่าเราถนัดแบบไหนนะครับ จะแก้สมการ 2 ตัวแปรก็ได้นะครับทำ a ให้เท่ากันหรือทำ b ให้มันเท่ากันก็ได้นะครับ หรือ เราจะย้ายข้างแบบนี้ก็ได้นะครับ จะทำ a เป็น 7 ลบด้วย b แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วเอา a เท่ากับ 7 ลบ b มาแทนใน ก้อนนี้ นะครับ ก็จะได้ว่า 2a a ของเราจะเป็น 7 ลบด้วย b นะครับ แล้วก็บวกด้วย 4b เท่ากับ 22 นะครับ เราก็จะเอา 2 กระจายคูณเข้าไป 2 7 เป็น 14 ลบด้วย 2b นะครับ บวกกับ 4b เท่ากับ 22 นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ รวมเลขนะครับ ลบ 2 กับบวก 4 บวกกันจะได้ 2b นะครับ ส่วน 14 นั้นก็ย้ายมาฝั่งนี้จะเป็นลบ นะครับ จะเป็นลบ ขออนุญาต ย้ายสมการนิดนึงนะฮะ ก็จะได้ว่า 2b เท่ากับ 8 นะครับ 22 ลบ 14 เท่ากับ 8 b เดียวก็จะเท่ากับ 8 ส่วนด้วย 2 หรือเท่ากับ 4 นั่นเองนะครับ และทีนี้นะครับเราก็นำมาแทนในสมการนี้ก็ได้นะครับ เพื่อหาค่า a นะครับ ก็จะได้ว่า a เท่ากับ 7 ลบด้วย b b ของเรามีค่าเป็น 4 นะครับ เพราะฉะนั้น a ของเราจึงมีค่าเท่ากับ 3 นะครับ เราหา a ได้แล้วหา b ได้แล้วนะครับ เราก็จะหาคำตอบของ 4ab ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเท่ากับ 4 คูณด้วย 3 a คือ 3 นะครับ แล้ว b ก็เป็น 4 นะครับ 4 คูณ 3 เป็น 12 12 4 เป็น 48 นะครับ ตอบข้อ ขอไข่นั่นเอง นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับโจทย์ข้อนี้